โอ้ถูกใจเขาละคลิปเนี้ยใช่ไหม นี่ชุบแบบนี้ สุดพอไปชุบแล้วเป็นยังไง
โอ๊ย แข็ง สวัสดีค่ะพบกับWaN ZaZa By NaRa อีกแล้วนะคะ ข้างหน้านารามีพิงเกิลมีเลแล้วก็มีเลแผ่นหยักแล้วก็อันนี้หนูไม่เคยกิน
มันคืออะไรคะ
Royce potato chip ช็อกโกแลต original
อ๋อ หน้ากล่องเขาเขียนว่า Royce potato chip chocolate ใช่ไหมคะ
หนูชอบอันนี้
หนูชอบกินพิงเกิลเหรอลูกอ๋อ
ใช่ หนูกิน
แล้วข้างหน้าสุดมีเม็ดช็อกโกแลตด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูกินไปแล้ว
อร่อยไหมคะ
อะไรค่ะ
แสดงว่ามีแค่ Royce potato chip chocolate ที่นาราไม่เคยกินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วนารารู้ไหมวันนี้ต้องมาทำคลิปอะไร
เดี๋ยวให้ไปดูกันค่ะว่านาราจะเอาไปทำอะไร
เพราะนาราก็ยังไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ตามไปดูกันเลยค่ะเจอกันค่ะ
ทีนี้หม่าม้าจะให้นาราลองกิน Royce potato chip chocolate ที่นาราบอกว่ายังไม่เคยกินมาก่อนเลย กินไหม <laughs> งั้นแกะกล่องเลยค่ะ ดูซิ
แข็งบดีบดำ
ข้างในมันเป็นยังไง โอ้มันเป็นถุง
ชี
ไหนหน้าตามเป็นไง เอามาวางให้พี่ๆดูซิ วางใส่จานมาซิ
มามาลองกิน
เป็นอย่างนี้นั่นเอง
ไม่อร่อยเลย
นี่หน้าตามเป็นอย่างนี้
กินเลยไม่อร่อยไม่อร่อยอ่ะแบบเคลือบช็อกโกแลต
ถ้างั้นนารามาทำเองให้มันอร่อยไหม
ทำอะไรทำอะไร ใส่เกลือใช่ไหม
ทำ ใส่เกลือ เอ้ย ไม่สิ มันก็คืออะไรเนี่ยนาราลองรีวิวซิว่าในนี้มันคืออะไร
ช็อกโกแลต
มันมีอะไรบ้างในหนึ่งชิ้นเนี่ย
ช็อกโกแลตกับมันฝรั่ง
ถ้างั้นมาทำเองให้มันอร่อยไหมคะ เพราะว่าเราก็มีนี่ไง เห็นไหม ช็อกโกแลต โอเค งั้นเดี๋ยวมาม่าจะให้นาราทำเอง โดยเอาเลที่เป็นแผ่นหยักแผ่นเรียบแล้วก็พิงเกิลมาจุ่มช็อกโกแลต ดูซิว่ามันจะอร่อยกว่าร้อยหรือเปล่าเอาไหมใช่ไหม
ให้มามาเอาไป ให้มามาเอาไปมิวให้
งั้นให้มาม่าเอาช็อกโกแลตไป melt ก่อนใช่ไหมคะ โอเคงั้นแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
ขอกินรอได้ไหม
มาม่าไป melt ช็อกโกแลตมาแล้ว เอาช็อกโกแลตนมเม็ดๆเมื่อกี้ไป melt มาจากไมโครเวฟ1นาที ทีนี้อ่ะนาราเราเอามาชุบซิ ชุบแล้ววางไว้ เดี๋ยวเราไปแช่ช่องฟิตกัน melt แบบนี้
สิ
โอเค 15 นาทีผ่านไปแล้วไหนนาราชูให้พี่ๆดูสิคะว่าเป็นยังไงบ้างที่เราทำเอาไว้ โอ้แข็งไหม แข็ง
อันนี้เอาออกไม่ได้แล้วโอ้
ทีนี้น้องนารามาลองชิมก่อนไหม
my god ชิมเลย
แต่ว่านาราชิมอันก่อนที่จะชุบช็อกโกแลตให้หม่าม้าก่อนได้ไหมคะว่ารสชาติเป็นยังไงนาราลองชิมเลก่อนใช่ไหมคะ
มือ ไม่ออก
อันนี้คือแผ่นอะไรคะ แผ่นหยาก เป็นไงคะรสชาติ
หน่อยค่ะ
คล้ายกับมันฝรั่งที่อยู่ใน Royce เมื่อกี้ไหม ไม่คล้าย อันนี้คือแผ่นเรียบเป็นยังไงคะ อร่อยไหม ระหว่างแผ่นหยักกับแผ่นเรียบชอบอันไหนกว่ากันคะ
อยาก
แผ่นหยักแล้วอีกอันก็คืออะไร
พิงเกิล
ลองชิมสิโอ้ถูกใจเขาละคลิปเนี้ยใช่ไหม
ระหว่างแผ่นหยักกับพิงเกิลเลือกพิงเกิล
โอเค เนี่ยเราลองกิน Pringles ที่เรานะชอบที่สุดแล้วพอไปชุบแล้วเป็นยังไง
อร่อย แข็งอร่อยค่ะ
อร่อยเหรอ เอ้า อร่อยกว่า Royce เหรอ
แข็งนิดนึง
เพราะอะไรคะ
ช็อกโกแลตนึง
อันนั้นคือเลไงลูก อันนี้ก็คือแผ่นเรียบ
อันนี้
แผ่นหยักจะใกล้เคียงสุดกินเข้าไปสิเป็นยังไง อันไหนอร่อยกว่า โอ้โห กินรัวๆเลยแล้วไม่รู้เลย
พิงก็อร่อย
แล้วอันนี้อร่อยกว่า Royce ไหม นารารู้ป่ะว่าแสดงว่าเพราะว่านาราชอบกินช็อกโกแลตนมลูก พอเป็น Royce อะค่ะ นี่ Royce อะเขาจะเป็นช็อกโกแลตที่มันเข้มกว่า แต่อันนั้นนะที่นาราทำอะมันเป็นช็อกโกแลตนม นม 70% เลย ตกลงว่าช็อกโกแลตที่นาราเอาไปชุบ ช็อกโกแลตทำเองแบบ Royce อันไหนอร่อยกว่ากันคะ
พิงเกิล
Pringles เหรอ แล้วอันที่อร่อยรองลงมาล่ะคะ
เป็นอยาก
แล้ว Royce ไม่อร่อยเหรอลูก
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยเลยเหรอ
ให้ 0 คะแนน
ให้0 คะแนนเลยเหรอ เพราะว่านาราชอบกินช็อกโกแลตนมใช่ไหมคะ Royce อะเขาใช้ช็อกโกแลตบดลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยมีรสขมนิดหน่อยใช่ไหม นาราเลยไม่ชอบใช่ไหมคะ
หนูชอบแบบนี้มาก
เพราะว่ามันหวานใช่ไหมคะ มันเหมือนช็อกโกแลตนมที่นาราชอบ เพราะนาราชอบทานอะไรคะ M&M ใช่ไหม และอันนี้มันใกล้เคียงกว่าใช่ไหมคะลูก แต่ถ้าพี่ๆคนไหนที่ชอบช็อกโกแลตที่เข้มข้นก็สามารถไปซื้อ Royce ทานได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือถ้าแบบชอบทำแบบนารากินเองก็สามารถไปซื้อช็อกโกแลตเข้มๆมาทำได้ใช่ไหมแต่นาราใช้ช็อกโกแลตอะไรคะ
ใช่ค่ะ นม
ช็อกโกแลตนมใช่ นาราถ้าต้องกิน potato ชุบช็อกโกแลตอีกนาราก็จะทำเองแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องนาราแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ